อ่า เมื่อตะกั่วให้ไม่มีเชือกมีแต่ตะกั่วแบบนี้ก็รู้เนี่ยร้อยปี
อืม
เห็นไหมเป็นพ่อเนียมก็แท้เลย
ใช่
เป็นปู่ยิ้มก็แท้เลย และดูเชือก
พี่ เห็นไหม
ที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย อันเนี้ย ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้ พ่อทบชนแดนต่างกันไหม เพื่อนๆเข้าใจได้ไหมว่าเก่าต่างกัน
ชัดเจนพี่
นี่ติ๊กชิโร่ นี่ติ๊กชิโร่
เหรียญกลมไส้อาจารย์หลุยกิมเง็กวัดหัวโปเปล่าครับ
มาแห่โคตรเซียนจริงๆถ้ารู้แล้วพิมพ์บอกถูกต้อง
โอ้โห
เห็นไหม
เก่งนะถ้ารู้พาพวกนี้
ตะ ตะกั่วก็จะ
เท่ากัน
แตกต่างกัน
คนละยุคเลย
อืม โอ้โห
อ่านี่ ตะกั่วพ่อทบ
โอ้เออคนละยุคคนละยุค
พ่อทบนี่ประมาณ อ่า
สองพันห้าร้อย
หกสิบปี
อืม
หกสิบกว่าปี หกสิบกว่าปีกับร้อยปี
อืม
เชื้อก็จะคนละอย่าง
อ่าเชือกนี้ก็เป็นเชือก
ตามยุคตามกาลเวลา
อ่า อันเนี้ย รู้จักเชือกอันนี้ไหมที่เราเล่นว่าวอ่ะ
อืม
เห็นไหมเชือกเล็กๆเห็นไหมเชือก
ใช่
อืม
เชือกที่เราเล่นว่าวอ่ะ
อ่า
พี่ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกเชือกปอซับปอปลารถไหม
อ่า อ่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้นะเพราะอาจจะเล็กอยู่
เอาก็อาจจะเหมือนกันเอาไว้เชือกว่าวแล้วกัน
โอเคโอเค
ที่เราเห็นนะสมัยก่อนนะเชือกว่าวเชือกนะ
ซื้อมาเป็นพวงๆ
เป็นพวงๆอ่ะ
เอามาพันเอาเองอ่ะ
อ่าแต่ถ้าแบบนี้ เชือกปอ
อืม ปอปาน
คุณเห็นไหมถ้าคุณจะพิสูจน์ทราบว่าอะไรคือของหลวงพ่อ คืออายุ
ครับ
คนนี้ใช่ ลูก ลุงคนนั้นหรือเปล่า อายุสิบแปดใช่ไหม
อืม
อ่านะ นี่อันนี้เป็นลูกท่านชาติชายชุนวัน
อืม
อายุสิบแปดใช่ไหม
ไม่ใช่
โหลูกท่านชาติชายนี่ต้องมีหกสิบกว่า
ใช่
อายุ
อืม ความเก่าต่างกันครับ
โอ้โหนี่ อ่ะ
ไนล่อนนะเชือกไนล่อน
อันนี้คือตะกรุดจันเพนหลวงปู่ศุขวัดป่าของมะขามเฒ่า
อืม
ผมอยากจะบอกว่าทำไมเครื่องรางตัวจริงๆอ่ะถึงแพง แปลกนะเครื่องรางที่เซียนผมจะว่าละปากหมาไว้ว่าแช
ทำไมอีกอะ
เครื่องรางมีบัตรเนี่ย ขายทุกๆแต่เครื่องรางที่เซียนใช้ไม่ออกบัตรนะตีหลักแสนหลักล้าน
ใช่
อืม
ทำไม ใช่พูดถูก
อ่า
อืม
คือตัวจริงน่ะ มันราคาคนละเรื่องพอตีแบบไม่อยากขาย
อืม
นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า หลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อที่สร้างเครื่องรางให้ลูกศิษย์ไม่ได้สร้างเยอะ
อืม
บางทีหลักสิบดอก
ใช่
ใช่
อ่าพี่แล้วยังไงจะรู้ได้ว่านี่ปู่ศุข เอางี้ดีกว่า ตะกรุดร้อยปีมีกี่หลวงพ่อ
ขอบคุณนับองค์ได้
นับองค์ได้เลยแบงค์พูดถูกนี่ไง นะดังนั้นตะกั่วแบบนี้ หยิบมาโป๊ะเข้าใจได้ไหมว่านี่ร้อยปี
เข้าใจได้
ชัดเจน
ติ๊กชิโร่
ชัดเจน ใช่
พวกกูบุญ
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมให้พูดข้อติชิโร่
นี่ เห็นไหมหยิบมาปุ๊บนี่ยังอะไรตะกั่วปู่ยิ้ม
อืม
ตะกั่วพ่อเนียม
อืม
นี่ยังก็แล้วพระธาตุกระดานเลยนะ
อ่านี่เห็นไหม
กลัวนะ
ตะกั่วร้อยปี อ่า เมื่อตะกั่วให้ไม่มีเชือกมีแต่ตะกั่วแบบนี้ก็รู้เนี่ยร้อยปี
อืม
เห็นไหมเป็นพ่อเนียมก็แท้เลย
ใช่
เป็นปู่ยิ้มก็แท้เลย และดูเชือก
พี่ เทียบไหม
นะ ยังไม่เทียบจนกว่าจะได้จ่ายตังค์
มีเครื่องราง
จบอยู่แล้ว
ยังไงก็ไม่เสื่อมครับไปที่ไหนก็ได้อ่า
อ่านี่เชือกนี่เห็นไหมเชือกร้อยกับเชือกร้อยปีเป็นไงเข้าใจได้ไหม
เข้าใจได้
รักร้อยปีเข้าใจได้ไหม
ดูง่ายพี่
อะไรที่ใช้ที่เป็นของแท้ใช้ความเก่าในการดูดูง่ายหมดแหละ
พี่สุพจน์โพสต์บอกว่าดึกแล้วขอนอนก่อนครับอ่า
ฝันดีครับพี่ขอบคุณมากๆที่อยู่ตามรายการทุกค่ำคืนนะครับ
อ่า เครื่องรางถ้าอาจารย์จ่ายเงินมาต้องเข้าใจง่าย
ไม่ใช่ผมหรอกผมเอาว่าทั้งประเทศเนี่ยเพียงแต่ว่าเครื่องรางตัวจริงๆอ่ะ ไม่ได้มีให้ขายกันทุกวัน
จริง
เมื่อหาตัวจริงไม่ได้ก็เลยต้องหาสตันแมน
พี่โอ๊ต คือเอางี้ดีกว่าเข้าสื่อผาบ้านเนี่ยนะไม่ใช่ว่า เออมีพระร้อยองค์มีเครื่องรางหนึ่งชิ้นนะ ต้องไปดูด้วยไอ้สิบบ้านเนี่ยอาจจะมีเครื่องรางแค่บ้านสองบ้านเดียวใช่แล้วก็จะ
อาจจะมีเครื่องรางแค่บ้านเดียวใช่เพราะว่า
มีแค่ชิ้นต้องชิ้นด้วย
เพราะว่าเครื่องรางเนี่ยเขาทำให้เฉพาะ กว่าหลวงปู่จะจารอักขระเลขยันปู่สุขนิจันเพนนิจานได้วันเดียวนะ
ใต้น้ำด้วย
คือต้องจานวันเพ็ญเดือนสิบสอง แล้วต้องลงไปจานตะกรุดใต้น้ำ
นี่เรื่องจริงนะ
อ่าศาสตร์การทำตะกรุดจันเพนเนี่ย ทำได้ปีละหนึ่งครั้งคือทำในคืนวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสองและต้องลงไปจานตะกรุดใต้น้ำครับ เอาง่ายๆปีนึงก็ให้มากี่ดอกอ่ะ
ใช่ถูก
นี่ ดังนั้นคำว่าของแท้เนี่ย ไม่ได้เจอบ่อย อ่าพอไม่ได้เจอบ่อยคนก็เลยไม่รู้ว่า แท้มันเป็นยังไง ใช่ไหมเนี่ยมีโอกาสให้เพื่อนๆได้เห็นแท้ๆ จะได้ถึงบางอ้อ
ใช่ เชื่อมืออาจารย์โอ๊ตเลยครับเรื่องเครื่องรางสุดยอดรักเก่าเหมือนที่ลงบนพระกู้อ่า
นะฮะ
ตะกรุดจันเพนหลวงปู่ศุขเล่นกันหลักแสนมานานแล้วครับอ่าเชือกปนเก่าเอ้ยเชือกปนเกือบเป็นแป้งความแห้งตามยุคชัดเจนในยุคที่สร้าง ท่านทำใบสีแล้วลงไปจานในน้ำจริงๆพี่สอนจรยุทธ์อ่า ดอกนี้เป็นปูสุดเอ้ยพอหลวงปู่ศุขแน่นอนครับทั้งศิลและตะกั่วตรงยุคพี่ฤทธิลงเฟื่อง
เอางี้ ผมผมผมประกันให้นะ นี่ ผมประกันให้ นะนี่เก๋ที่เพิ่มให้ล้านหนึ่งคนบอกพี่กล้าเกิดอะไรที่มันของเก่ามันเก๋ไม่ได้ อ่าเพียงแต่ว่าคุณน่ะไม่ได้เห็นของแท้บ่อยๆบางคนมีคำพูดว่าอะไรรู้ไหมแจ
ว่าอะไรพี่
เจอดอกนี้แล้วที่เหลือคืนกันบาน คือเวลาเจอแท้จริงๆอะสตันแมนเนี่ยใช่ไหม จะคืนกันบาน
คือเครื่องรางนี่เป็นอะไรที่ต้องเล่นให้เคลียร์จริงๆใช่ความเก่าเท่านั้นความเก่าเนี่ยทำให้
อ่าความเก่าเท่านั้น
ลักแห้งจนไม่มียางแล้วครับอาจารย์องค์นี้อ่าดอกหลายแสนพี่สุทนไอยพี่สุทิน
เคลียร์
อ้าว นี่ สองนาที จะได้ตะกรุดจันเพนปู่สุขนี้คือมันจะเรียกว่าเป็นความฝันได้ไหมแจ ถ้าจะได้นี่คุณต้องหอบเงินเท่าไหร่จนเจ้าของเก่าเขาจะพอใจอ่ะ
ใคร ใครบอกหลักแสนครับหลักล้านนะครับตะกรุดหลวงปู่ศุขอ่าโอ้โห
ตะกรุดจันเพนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า
คือต้องใช้ว่าคือตัวจริงเนี่ยห้ายากห้าห้ายาก
สุดจริง สองนาทีได้ครับเดี๋ยวได้ดูประมูลแน่นอนครับพี่อ่า
มีมีหลักสิบหลักสิบดอกก็ทำปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียวครับ นี่ถ้าพร้อมแล้วไป
มีประภามณฑลเป็นสิบองค์ยังไม่เท่ามี ตะกรุดจันเพนหนึ่งดอกเลยครับ
เทียบกันไม่ได้ตะกรุดจันเพนเนี่ยคือค้ำดวง
อืม
ได้พลังจากดวงจันทร์
คนละอย่างกันโอ้โห
อ่า ดังนั้นน่ะจะเป็นโอ้โหยันจันเพนหลวงปู่ตะกรุดจันเพนหลวงปู่เนี่ย
อืม
เอาว่าพยันจันเพนเพราะลุงศิษย์ปู่สุขยังผืนละสองแสนนะ
ใช่
บ้านผมเนี่ยใช้พยันจันเพนเพราะลุงนะ
อืม
พยันจันเพนเพราะลุงยังผืนละสองแสนคุณคิดว่าเพราะลุงเนี่ยศิษย์ปู่สุข
ขยันเนี่ยนะ
ถูก
มาแล้วครับเปิดแรกสามหมื่นห้าพันบาทเวลาเดินแล้ว
อืม
<coughs> อ่าสวยสวยเต็มฟอร์มซื้อกันเป็นล้านแต่ไม่มีชิ้นที่สองครับอ่า
ต้องบอกว่าพอเวลาได้เจอแท้น่ะ นี่
ดูง่ายครับดอก
อ่าคนจะเข้าใจเลยว่า นะ
มันง่ายอ่ะ
ไอ้ที่เราซื้อมาก่อนนั้นนะมันมันแท้หรือเปล่า ซึ่งถ้าแท้เนี่ยเห็นไหมเชือกร้อยกว่าปีลักร้อยกว่าปีตะกั่วร้อยกว่าปี นะ โอ้โหนี่
อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย เช่าหากันเป็นล้านมานานแล้วครับเปลี่ยนมือไม่กี่ชิ้นตะกรุดจันเพน
คือจะบอกว่าการจะได้ตะกรุดจันเพนแท้
ครับ
แทบจะเป็นความฝันไปแล้วในปีสองห้าหกแปดอ่ะ
โอ้ย
ครับ
อ่านะถ้าแท้นะแล้วแท้แท้สังเกตนะ อะไรที่ ก้ำกึ่งอ่ะเซียนขายกันมีทุกวี่ทุกวันนะแต่แท้ที่ทำไมมันตีราคาต่างจากที่ขายก้ำกึ่งกันแบบเป็นหลายสิบเท่า
ใช่ บางทีก็ไม่ขายด้วยเก็บไว้ใช้
บางทีไม่ขาย
ใช่ มีให้ครับดอก
นี่
มาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
นี้ให้ นี่นะถ้าดอกนี้เก๋นี่เอามาคืนที่ผมเลย
อยู่ที่สี่หมื่นสองพันบาทมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายไม่ต่ำกว่าแสนมือไม่ไม่ได้จับอ่า อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายครับอือหือ
โอ้โหแล้วนี่ใส่กันอยู่เท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสี
อันนี้เผลอๆซื้อตะกรุด
่ โอ้โห
ตะกรุดพ่อเต๋ยังไม่ได้เลยนี่
อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้พี่ตะกรุดพระเตสามห่วงอยู่ต้นก็แสน
สองแสนว่า
แสนสองแสนแล้วนะ นี่ลึกฝ่าพระเตอีกเท่า
หลวงปู่สุข
นี่จันเพนปูสุกที่เข้าใจง่าย
ตัวนะ คือเอางี้ถ้า
โอ้โห
พระเตหกสิบปีหลวงปู่ศุขก็ต้องร้อยต้องร้อยยี่สิบอ่ะ
ใช่
คูณสอง
คูณสอง
ใช่
แล้วการที่จะได้ตะกรุดจันเพนปูสุกแท้ๆแทบเป็นเรื่องแทบเป็นความฝันไปแล้วครับ
ใช่
แล้ววิชาพวกนี้
แต่ตอนนี้เท่าไหร่นะ
มาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นห้าพัน
แชร์
ครับ
บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วพี่ลืมเขียนราคาใส่มืออีกแล้ว
โอ้โหอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
โอ้วันนี้ทำรายการคือไม่ได้เขียนราคาใส่มือเลย
ต้องสวยสวยเต็มเต็มฟอร์มแบบนี้ อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นหกพันบาทมาที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โห ไม่ได้
โอ้โหพี่
วุ่นวายแล้ว
อยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยไม่ทันมาที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
วุ่นวายในชีวิตแล้วผม
มาที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่รับพระโอนให้หมื่นหนึ่ง
โอ้โห
จริง
อยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทนะครับพี่วงพันมาสี่ห้าไม่ทันอยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทมาที่สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยที่พี่ขณะนี้มาที่สี่หมื่นหกพันแปดร้อยที่คุณาวงพันครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่วงพันมาที่คุณอาทวีสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
โห
ปิดไปแล้วโอ้โหเดือดจริง
พี่ทวีอ่ะรู้เรื่องศาสตร์จันเพนดี
ใจไม่ได้ ของจริง
เพราะถ้าคนมหาชัยก็รู้ศาสตร์มนต์จันเพน ทำได้แค่วันเพ็ญเดือนสิบสองปีละครั้ง
นะสักที่มือนะเป็นตัวเทาะเนี่ยไม่ธรรมดา
อ่า
ธรรมดาแน่นอนของจริง โอ้โห ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาททวน โอ้โห
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ ผมเชื่อนะเอาขอคอมเมนต์กันมาเยอะๆ แต่ถ้าพี่ทวีเข้ามานี่นะผมเอาว่าต้องมี สิบคอมเมนต์เป็นอย่างต่ำโหแล้ววันนี้พี่วงพันธ์ได้หยิบเงินหยิบทอง
อืม
พี่ทวีได้ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตะกรุดจันเพนเอาว่าตะกรุดพ่อลุงยังดอกหลักแสนเอาจันเพนเอา
อืม
ตะกรุดปู่สุขสี่หมื่นเจ็ด
ใช่
โอ้โห นี่
สวัสดีครับพี่ทวีสวัสดีครับพี่ทวี ยินดีด้วยครับคุณอายินดีกับพี่ๆที่ได้เลยครับปัดไปปัดมาสวัสดีครับคุณอาทวีสองร้อยเป็นเหตุอ่าแท้แท้ต้องแบบนี้ ยินดีด้วยครับพี่ทวียิงแม่นมาก
ดูง่ายดอน
พี่สุทินมนพัฒนาบอกว่า
ดูง่ายที่สุด
ดูง่ายดูง่ายครับดอน
สวัสดีครับพี่ทวี
ตอนนี้ดูง่ายมาก
โอ้โห ดูง่ายพี่วิบูลย์
โอ้โห
แท้นับหนึ่งแท้ร้อยตา
ให้ช่างภาพถ่าย
ช่างภาพ
ให้เป็นที่ระลึกเลยนะนี่
ช่างภาพเลย
แท้อันดับหนึ่งแท้แบบตะโกนโวยวายโอ้โหพี่
อย่างนี้ต้องใช้ว่าแล้วติ๊กชีโร่นะพี่ยศ
ชัดเจน
สวัสดีครับพี่ทวี โอ้โห เอฟ ซี เยอะจังนะ
โอ้ต้องบอกว่าเนี่ยฮะ
แท้ดูโคตรง่าย
คุณอาทวีนี่จะเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าคลองใจครอบครัวสันขวานก่อน
ใช่
นี่คลองใจแบบเพราะอยู่กับเพจสันขวาน
นานประมาณกี่ปี
ดอกยาวที่ไหนครับขออนุญาตสอบถาม
นาน หา
โห
อันนี้พอทบ พอทบเนี่ยเขาจะมี เขาจะเอาตะแผ่นโลหะเนี่ยจานซ้อนกัน เห็นป่ะเขาเรียกว่า มี หลายแผ่นมีทองแดงมีตะกั่ว นี่ ในแผ่นทองแดง ก็จาน ยันในแผ่นตะกั่วก็จานยันแล้วม้วนทับกัน
ขอบคุณพี่ๆและจาโนตด้วยครับผมคุณอาทวีแคปความก้าวแคปรักแล้วครับตะกรุดจันเพนปูสุกตะกรุดต้นต้นเมืองไทยพุทธคุณครอบจักรวาลโอ้โหพอทบชนแดนได้ใช้จริงๆในสงครามครับตะกรุดอ่า
นี่ เอ ตะกรุดหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน
พ่อทวดปู่ทวดหน้าลิงพาราครับพี่
หา มีเหรอในเนี้ย ไม่มี
ไม่มีครับ
อันนี้มีศูนย์แปด
อ่า มีศูนย์แปดพิมพ์เล็กนะพี่
ผมถามพี่พี่ว่าผมกล้าแบ่งตะกรุดพ่อปานไหม
โอ้โห วันนี้รักใส่เป็นแก้วแล้ว
อ่ะก็เอาง่ายๆว่า ตะกั่วร้อยกว่าปี
โหวันนี้สุดยอดพี่
คือการที่จะได้ตะกรุดพ่อปานคลองด่านได้เห็นตัวจริงเนี่ย ก็แทบเป็นความฝันเหมือนกันดอกหลักล้าน
อืม
โคตรมัน
จักรพรรดิตะกรุดเลยก็ว่าได้ครับพ่อปาน หลวงพ่อทบเทพเจ้าแห่งเมืองเพชรบูรณ์นะ
ครับพ่อปานเนี่ยคือท่านจะพันด้วยสายสิญจน์แต่ละรอบก็บริกรรมคาถา
เออ
พ่อปานนี่คือท่านไม่ได้ถักนะ
มันพัน
เอาสายสิญจน์เนี่ย เนี่ย
อืม
พันแต่ละรอบก็บริกรรมคาถา
โอ้โห
พ่อปานคลองด่านมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ปีเดียวก็ล่วงกูยิ้มเลย
ปีเดียวกับปู่ยิ้มแล้วก็ปีเดียวกับ
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าสวรรคต
โอ้โห
ก็คิดเล่นๆไปว่าเป็นพระคู่
อย่าไปกลัวครับ
อ่า
บุญกันหรือเปล่า
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับถ้าถามว่าตะกรุดที่ราคาหลักล้านเมืองไทยนะ
อืม
มีตะกรุด ปู่เอี่ยมสะพานสูง
เอาไป
มีตะกรุดพระปานคลองด่านมีตะกรุดพ่อเงินบางคลาน
โอ้โห
ตะกรุดปู่สุขนี่เพิ่งจะไปแตะล้านกัน
ใช่แบบนี้เรียกว่าเก้าจริงครับอ่า
ก็แบบนี้คือไม่มีอะไรที่เข้าใจง่ายแล้วสภาพสมบูรณ์ นี่แล้วสมบูรณ์
โอ้โห ดอกนี้นะครับรอมานาน หลวงเสือหลวงพ่อปานเป็นล้านยังเคยเจอ
กี่ล้านนะแจเสือพระปาน
ล่าซื้อค่ายแพงสุดที่สิบห้าล้านหนึ่งแสน
สิบห้าล้านหนึ่งแสน
โอ้โห
และมีตัวที่ราคาทำลายสถิติแน่นอนผมไม่เอ่ยชื่อว่าใครซื้อใครขายอะไรกันคือเสื้อตัวเนี้ย
อืม
คนขายเนี่ยไปเจอตัวที่ ไอ้นั้นฝ่า
สวยกว่าจึงยอมขายจนนี้ออกมา
ก็เลยขายตัวนี้แล้วไปซื้อตัวไม่เนี้ยพุ่งตรงไปซื้อสิบล้าน
อ่า
และคิดแล้วกันว่าไอ้ตัวสิบล้านที่ว่าเหนือฝ่าตัวสิบห้าล้านเนี่ยจะขายจะเท่าไหร่
ต้องมียี่สิบกว่าล้าน
ไม่ใช่แค่ว่าใต้ผาเครื่องเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ไต่ระดับแค่
อืม
สิบห้าไปสิบหกสิบเจ็ดนะไม่ใช่นะ
อืม ซื้อแท็กซี่
สิบห้าเนี่ยอาจจะไปสามสิบเลยก็ว่าได้
คือต้องบอกว่าของที่ ไม่มีหมุนเวียนในวงการ ทำไมเรายอมซื้อซุปเปอร์คาร์ทำไมเรายอมซื้อทะเบียนประมูล
อืม
ทำไมเรายอมซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆ
ใช่
แต่พระเครื่องเนี่ยมีตังคุณอาจจะไม่ได้มีพระเหมือนเขาอย่างอื่นมีตังอ่ะ ซื้อได้มีเหมือนกันได้แต่พระเครื่องไม่ใช่ นี่จึงเป็นเหตุให้ นะฮะพระเครื่องเกิดการแข่งขันในการได้ครอบครอง สำหรับตะกรุดหลวงพ่อปานวัดคลองด่านดอกนี้อ้าวนี่
ตะกรุดไมยราบสะกดทับพี่สมหมาย
ผมผมเคยได้มานะมายาลาบสากล
เอางี้ดีกว่า ต้องเขียนราคาใส่มือก่อนตั้งสติก่อน
โอเค
คือต้องตั้งสติกันเลย
โอเค
เรามัวแต่คุยกันสองรายการเราไม่ได้ตั้งสติกันเลย นี่ แบบนี้นะ เก๊เพิ่มให้แสนหนึ่ง คืออะไรที่เป็นแบบเข้าใจง่ายชัดเจนแค่เราไม่เห็นหรอกว่าแท้ๆเป็นยังไง ตะกรุดหลักล้านเมืองไทยที่ความแพงเนี่ยเป็นรองแค่ปูเอี่ยม วัดสะพานสูง นี่เป็นรองแค่ปูเอี่ยมวัดสะพานสูง
คือต้องบอกว่าจริงๆอะควรจะแพงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่แบงค์
อืม
หลวง ตะกรุดหลวงผู้เยี่ยมเนี่ย คือดอกที่เคยเห็นกับซื้อค่ายแพงดอกเจ็ดแปดล้านนะนี่เรื่องจริงนะพี่ยศ
อ่า
จริงๆพวกเนี้ยก็ต้องขยับตามกันไปอีกเยอะเลยนะมันมีที่ว่า
ถูก หาของไม่ได้
ใช่
ประเด็นคือหาของไม่ได้ เนี่ยตะกรุดกระเสือเนี่ยแพงมาเท่ากันนะทุกวันตะกรุดกระเสือแพงเท่ากันเราจะบอกให้
ครับ
ตะกรุดมีน้อยกว่าเสือ
ปิดห้าหมื่นพี่ธนา
โอ้พี่เราอย่างนี้
ยังไม่ได้พิมพ์คำว่าเริ่มนะพี่
เดี๋ยวก่อนนะพี่พี่ใส่มาก็ขอบคุณนะครับแต่ราคาที่พี่ใส่มาเนี่ย จะพูดยังไงล่ะซื้อตะกรุดเพราะเตะยังไม่ได้เลยนะ
ใช่
อืม
ถูกป่ะ
ถูก
นะ
เต้ดอกต้นซ่องแฟนฟาง
กี่แสนแค่นั้นแหละครับดอกนี้
มาดูรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ นะครับ นี่การที่จะแคปหน้าจอเอามือปัดไปทางขวาให้คอมเมนต์ออกไปจะเหลือหน้าจอกับ นะ ตะกรุด หลังจากนั้นถ้าอยากจะบันทึกสถิติคนใส่ราคาก็ปัดตัวเลขกลับมา
เปิดแรกมาเวลาเดินครับอ่ารอคำว่าเริ่มขึ้นสักครู่มาแล้วครับคำว่าเริ่ม มาแล้วครับเปิดแรก หกหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
ต้องบอกว่าพี่ลีว่าตะกรุดจันเพญอ่ะ search ใน Google จะมีพระเวทโดยละเอียดเลย เวลาเดินเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วในหลวงรัชกาลที่ห้าศรัทธาหลวงพ่อปานวัด
คือต้องบอกว่าการที่จะได้เห็นตะกรุดพ่อปานคลองด่านแท้ๆสิบปีที่แล้วเท่าไหร่ ห้าปีที่ผ่านมาเท่าไหร่แล้วห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าแต่เหนือสิ่งอื่นใดการมีตะกรุดพ่อปานวัดคลองด่านบูชาไว้ใช้ ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ยอมจ่ายหลักล้านครับ
ใช่
นี่อันนี้นะการันตีความแท้ตลอดชีพ นะฮะตะกัวชัดเจนนะฮะ สายสิญจน์ที่พันชัดเจนรักชัดเจน
เอางี้ไม่ได้คิดอะไรเยอะพี่โอ๊ต
อืม
ขนาดเลี่ยนที่ไม่ทันยังรักแซ่เลย
อ่านี่
มาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทมาที่ เจ็ดหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
เลี่ยนที่ไม่ทันยังรักแซ่เลยพี่โอ๊ต
มาที่เจ็ดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่เจ็ดหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหรียญที่ไม่ทันยังหลักแสนนะครับ
แท้ตาเปล่ามองด้วยตาก็รู้แขวนตะกรุดแบบนี้มั่นใจว่าได้พุทธคุณท่านแน่นอน หลักล้านนะครับตะกรุดพ่อปาน ดอกนี้สามแสนต้องมี
คือเอาจริงนะถ้าไม่หักสมบูรณ์แบบเนี้ย ให้เจอคนที่เขา ศรัทธาจริงๆอ่ะซึ่งมีอยู่เต็มวงการแต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ณเวลานี้ตอนนี้
ใช่คือการประมูลพระเนี่ยมันเป็นจังหวะจริงๆ
ถูกเขาเรียกอะไรเจอเพื่อนแท้ไม่คบครูดีไม่เรียนพระแท้ไม่ได้ครอบครองเป็นที่น่าเสียดาย
ใช่ จังหวะต้องลงตัว
เอาง่ายๆว่าถ้าคุณจะได้พ่อปานคลองด่านคุณไปเจอในในในเซียนเครื่องรางแท้ๆนะเขาจะต้องเรียกคุณเท่าไหร่
เป็นร้านเป็นร้าน
เผลอๆคุณมีตังค์เนี่ยคุณยังซื้อเขาไม่ได้เลยว่าเขาไม่ขายให้
ใช่ถูก
มีเงินล้านก็หาของยากดอกนี้สามแสนต้องมี มาที่เจ็ดหมื่นสามพันบาทมาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่เจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่เจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าอันนี้ต้องเรียกว่า เก๊นี่เพิ่มให้สามแสนเลยใช่ไหม
อยู่ที่เจ็ดหมื่นแปดพันบาทมาที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห
ดอก
นี่
ดอกนี้ถ้าเก๋เดี๋ยวมาเก็บตังค์ที่ผม
อยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคาสุดท้ายครับ
มาพี่ฤทธิ์ที่เราต้องมามาออกมาจาก
โอ้
ที่ซ่อนดึกแค่ไหนก็ต้องออกมาด้วยตะกรุดดอกนี้ครับ
มาที่เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย มาที่เจ็ดหมื่นเก้าพัน
ต้องบอกว่าคำว่าเครื่องรางยอดนิยมเมืองไทยที่ไม่มีให้เห็นแล้ว
อยู่เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
นะ โอ้ดอกนี้อ้าวเพื่อนๆนะ
มาที่แปดหมื่นบาทราคาสุดท้าย ปิด
ใส่ราคากันมาเต็มสูตรหายใจโล่งปอดกันไป ไม่มีเชื่อเขายังซื้อกันหลักหลายหลายแสนครับ นี่ไม่มีเชื่อเขายังซื้อกันหลักหลายหลายแสนครับ
ตัวจริงแพงนะครับ
ปิดไปที่แปดหมื่นหนึ่งร้อยบาทที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับรายการนี้
นี่ ต้องบอกว่ายังไม่ได้ครึ่ง อันนี้คือเรื่องจริง ยังไม่ได้ครึ่ง นะครับยังไม่ได้ครึ่งของตะกรุดพ่อปานดอกนี้ นะ เอาขอคอมเมนต์เกี่ยวกับ ตะกรุดพ่อปานหน่อย
เดาว่าต้องมีแสนห้าพี่ภูริทัศน์ ราคานี้อยู่ที่เดิมครับพี่นัทนัทอ่า มีเงินก็หายากที่จะเจอ
นี่
ราคาในมืออาจารย์หลายแสนแน่นอน
เป็นไงวันนี้ นะได้เห็นพระเครื่องในรายการวันนี้ อ่าได้เห็นพระเครื่องในรายการวันนี้ ก็ เต็มอิ่ม